ผลการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินเมื่อวานนี้เป็นยังไงคะ หลายฝ่ายบอกว่าเหมือนกับที่คาดเอาไว้ แต่ว่ามีการ mention เรื่องของค่าเงินบาทด้วยเหมือนกัน ทาง EIC ประเมินยังไงบ้างคะ
ครับสำหรับผลประชุมของกนง.เนี่ยนะครับผมว่าหลักๆเนี่ยก็ ทุกฝ่ายก็คาดแหละนะครับว่ามีการคงดอกเบี้ยนะครับแต่ทีนี้สัญญาณที่ทางกนง.ต้องการส่งให้กับ ตลาดมีอะไรบ้างนะครับผมว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจ
ค่ะ อืม
นะครับซึ่งทาง EIC เราประเมินเนี่ยนะครับถ้าในด้านของเศรษฐกิจ นะครับสัญญาณที่ส่งมาชัดๆเลยก็คือว่าการฟื้นตัวเนี่ยจะใช้เวลา
อืม
นะครับมีความไม่ทั่วถึงและมีความไม่แน่นอน
อือหือ
นะครับ3ประเด็นเนี่ยเป็นประเด็นหลักๆนะครับอย่างเรื่องของการ
ค่ะ
ใช้เวลาเนี่ยก็อย่างที่ เราทราบกันนะครับว่า
ค่ะ
GDP เนี่ยไตรมาส 3เนี่ยมันส่งสัญญาณว่าในแง่ year on year เนี่ยเราน่าจะผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วนะครับการฟื้นตัวเนี่ย เร็วกว่าที่คาดด้วยนะครับเพียงแต่ว่าในระยะข้างหน้าเนี่ยมันยังมี ความเสี่ยงรออยู่นะครับตลาดแรงงานนะครับอย่างที่คุยกันเมื่อสักครู่เนี่ยว่ามันยังอ่อนแออยู่ครับรายได้ ยังไม่ได้ฟื้นเร็วนักนะครับเพราะฉะนั้นกำลังซื้อในประเทศเนี่ยอาจจะไม่ได้ฟื้นได้เร็วนักเหมือนกันเพราะว่ามันยังมีประเด็นเรื่องของแผลเป็นนะครับจากโควิดที่ยัง
ค่ะ
ต้องใช้เวลาในการรักษาอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตลาดแรงงานเองเรื่องของการปิดกิจการหรือว่าเรื่องของหนี้ครัวเรือนที่ยังสูงนะครับสำหรับการฟื้นตัวที่ไม่ทั่วถึงเนี่ยนะครับผมว่าภาพมันก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับถ้าเราดูจากตัวเลขไตรมาส 3เนี่ยเราจะเห็นว่า เรามีการท่องเที่ยวในประเทศที่เริ่มฟื้นขึ้นมานะครับเรามีการท่องเที่ยวจากต่างประเทศที่เรายังไม่เปิดประตูให้เข้ามานะครับการลงทุนภาครัฐนะครับโต 18-19% การลงทุนภาคเอกชนลบ
ค่ะ
10% อย่างเงี้ย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นภาพของความไม่ทั่วถึงเนี่ยยังมีอยู่นะครับแล้วก็ความไม่แน่นอนเนี่ยนะครับเรื่องของวัคซีนถึงแม้จะมีความคืบหน้าเนี่ยนะครับ
อืม
แต่ว่าสิ่งที่เราต้องการจริงๆก็คือเมื่อไหร่ไทยเราจะได้ฉีด นะครับเพราะฉะนั้นประเด็นเรื่องของ
อืม
การเจอนะครับการขนส่งมาให้ถึงเรานะครับแล้วก็ไปถึงผู้ฉีดหรือแม้ความเต็มใจ ในการฉีดของแต่ละบุคคลเนี่ยเหล่านี้ยังมีความไม่แน่นอนอยู่
ค่ะ
นะครับซึ่ง ผมว่าสิ่งที่ จากภาพเศรษฐกิจแบบนี้นะครับถ้าเราขมวดมาที่เรื่องของตลาดการเงินเนี่ย
อืม
นะครับ สัญญาณที่เราได้เนี่ยมีอยู่3อย่างด้วยกัน
ค่ะ
นะครับอันแรกก็คือว่าดอกเบี้ยเนี่ยมันจะต่ำไปอีกสักพักเลย
อือหือ
นะครับทางกนง.ใน statement เนี่ยก็จะพูดค่อนข้างเน้นเลยว่านอกจากเศรษฐกิจจะฟื้นช้าแล้วเนี่ยในระยะข้างหน้าเนี่ยกนง.ก็ให้น้ำหนักกับเรื่องของอัตราการเติบโตของเศรษฐกิจการกลับมาฟื้นตัวของเศรษฐกิจเป็นหลักนะครับ
ค่ะ
เรื่องของ ความจำเป็นในการที่จะเก็บเบี้ยต่ำเพื่อ ที่จะสนับสนุนการฟื้นตัวเนี่ยก็ยังมีอยู่เพราะฉะนั้นเรื่องดอกเบี้ยต่ำไปอีกสักพักหนึ่งเนี่ยอันนี้ค่อนข้างชัดนะครับซึ่งทาง EIC เรามองว่าดอกเบี้ยเนี่ยน่าจะคงทั้งปีนี้และปีหน้าที่
ค่ะ
0.5 นะครับ
อืม
อีกสัญญาณหนึ่งก็คือมาตรการในระยะข้างหน้าเนี่ยนะครับจากเดิมทีที่เราเป็นมาตรการแบงก์ชาติที่ค่อนข้างใหญ่ค่อนข้างเร็วเป็นแบบหว่านแหเนี่ยต่อไปมันจะเป็นมาตรการที่เจาะจงมาตรการที่ตรงจุดมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ประเด็นสุดท้ายก็คือเรื่องค่าเงินบาทนี่แหละนะครับที่ทางกนง.ก็ให้ความสำคัญนะครับก็คือ
ค่ะ อืม
ถ้าเราเห็นว่าส่งออกเราน่าจะเริ่มมีการฟื้นตัวนะครับหรือในระยะข้างหน้าถ้าเราเปิดประเทศได้เราได้รายได้จากนักท่องเที่ยวต่างประเทศมาเป็นเงินสกุลต่างประเทศเนี่ยแต่ถ้าเงินบาทมันแข็งมากเนี่ยนะครับ
ค่ะ อืม
มันก็จะกลายเป็นว่า ในเงินที่ได้รับมาพอ convert มาเป็นเงินบาทแล้วเนี่ยมันอาจจะ ไม่ได้เพิ่มขึ้นมากถ้าเงินบาทมันแข็งจนเกินไป
ค่ะ
ครับ
นั่นคือประเด็นที่หลายฝ่ายให้ความสนใจนะคะทั้งเรื่องของตัวดอกเบี้ยต่ำที่นานมาตรการที่จะเฉพาะเจาะจงขึ้นหรือแม้แต่เรื่องของค่าเงินบาทที่แข็งค่าประเด็นหนึ่งที่เราได้ยินนะคะเราก็เห็นใน statement ก็คือแบงก์ชาติบอกว่าเขาดูแลค่าเงินบาทต่อเนื่องนะคะเราก็ดูได้จากทุนสำรองระหว่างประเทศที่เพิ่มขึ้นคือเข้าไป intervene แน่นอนแหละแต่คำถามคือแล้วมาตรการอื่นๆนะคะที่จะเข้ามาเพื่อดูแลค่าเงินบาทเพราะว่าบ้านเราก็พึ่งพาภาคต่างประเทศทั้งการส่งออกและท่องเที่ยวเยอะด้วยนะคะนักเศรษฐศาสตร์อย่างดร.กำพลประเมินยังไงคะ
ครับคือในประเด็นของค่าเงินบาทเนี่ยผมว่าเราต้องยอมรับกันก่อนว่าด้วยทิศทางของค่าเงินดอลลาร์ที่อ่อนค่าลงครับจากทั้งเรื่องของข่าววัคซีนนะครับจากทั้งเรื่องของผลชนะของ
ค่ะ ค่ะ
คุณไบเดนเนี่ยนะครับนโยบายต่างๆเนี่ย มันน่าจะเริ่มทำให้ค่าดอลลาร์เนี่ยอ่อนค่า
ค่ะ
นะครับ เงินสกุลเอเชีย นะครับไม่ว่าจะเป็นบาทหรือว่าสกุลอื่นๆเนี่ยแข็งค่ากันหมด
อืม
นะครับแต่ทีนี้สิ่งที่เราต้องตั้งคำถามก็คือเราแข็งเร็วกว่าคนอื่นหรือเปล่า
อืม
นะครับซึ่งถ้าเราดูข้อมูลเนี่ยจริงๆเมื่อวานทางธปท.ก็มีการพูดถึงว่า ถ้าดูเทียบกับที่อื่นเนี่ยตั้งแต่การประชุมกนง.รอบที่แล้วเนี่ยเราก็แข็งเป็นอันดับ3นะครับ
ค่ะ
นี้ ที่ EIC เราลองเอาข้อมูลมานั่งดูเนี่ยตั้งแต่ปลายเดือนตุลา
อืม
นะครับก็คือตั้งแต่มีเรื่องเลือกตั้งมีเรื่องวัคซีนมาเนี่ยนะครับบาทก็แข็งเป็นอันดับ2รองจากแค่อินโดนีเซียนรูเปียเท่านั้นเอง
ค่ะ
นะครับ ทีนี้การแข็งในระยะสั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องหนึ่งไอ้การแข็งค่าแบบสะสมมาระยะยาวเนี่ยก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับเพราะว่าถ้าเราดูตั้งแต่ช่วงปี
อืม
2014 เป็นต้นมาเนี่ยเงินบาทนะครับ ถ้าเทียบกับคู่ค้าคู่แข่งเนี่ยเราแข็งขึ้นมาเร็วมากประมาณ 18-19%
อืมค่ะ
นะครับ ทีนี้สาเหตุมันคืออะไรนะครับสาเหตุก็คือว่าเราเป็นประเทศที่เกินดุลบัญชีเดินสะพัดอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
นะครับอย่างทุกวันนี้นะครับตั้งแต่เดือนมีนามาเนี่ยเราปิดไม่ให้นักท่องเที่ยวเข้ามานะครับแต่ถามว่าดุลบัญชีเดินสะพัดเรายังเกินดุลหรือเปล่า
ค่ะ
นะครับก็ต้องเรียนว่ายังเกินดุลอยู่ค่อนข้างเยอะด้วย
อะฮะ
นะครับ เพราะว่า ถึงแม้เราจะไม่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ยแต่ว่าดุลการค้าเราเนี่ยมันเกินดุลเยอะส่งออกติดลบแต่ว่านำเข้าเนี่ยลบมากกว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับซึ่งปัญหาเนี่ย ผมว่า เป็นปัญหาที่ทุกประเทศอยากมี นะครับการเกินดุลเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่เสียหายอะไร
อยากมีเหรอคะ ค่ะ
นะครับแต่สิ่งที่เราจำเป็นต้องทำจริงๆเนี่ยก็คือพอเงินต่างประเทศมันเข้ามาแล้วเนี่ย เราจะทำยังไงให้เงินมันออกไปให้เร็วเพื่อไม่ให้เงินบาทมันแข็งค่าจนเกินไป
อืม ค่ะ
นะครับซึ่งผมว่าตอนนี้ที่เราเห็นทิศทางของธปท.เนี่ยนะครับในระยะสั้นโอเคมันมีการเข้ามาดูแลเงินบาทในตลาด เงิน แต่ในระยะยาวเนี่ย หรือว่ามาตรการอื่นๆเนี่ยที่จำเป็นเนี่ยก็คือต้องพยายามเปิดประตูให้เงินมันออกไปเร็วที่สุดนะครับเงินที่เข้ามาเนี่ยเราต้องรีไซเคิลมันออกไป
ค่ะ อืม
นะครับซึ่งที่ผ่านมามีการทำบ้างนะครับมีการทำอยู่เป็นระยะระยะแต่ว่าสิ่งที่เราประเมินก็คือว่าถ้าทำเนี่ยแล้วทำในขนาดที่แบบไม่ได้ใหญ่มากนะครับเงินค่อยๆออกค่อยๆออกเนี่ยเงินก็จะไม่ยอมอ่อนสักที
อือฮึ อืม ค่ะ
นะครับพอเงินไม่อ่อนเนี่ยคนที่อยู่ในประเทศเริ่มเห็นว่าเอ๊ะเงินมันไม่อ่อนนะถ้าฉันออกไปลงทุนข้างนอกเกิดฉันเอาเงิน
อืม
convert กลับมาเป็นเงินบาทเนี่ยฉันก็เจ็บตัวอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้น
ใช่
ผมว่าการเปิดประตูเนี่ยเราอาจจะต้องยอมเปิดให้มันแบบใหญ่ๆนะครับให้มันอาจจะใช้ศัพท์วัยรุ่นนิดนึงให้มันปังไปเลยนะครับเพื่อให้เงินมันออกได้
อะฮะ <chuckles> ค่ะ
เร็วนะครับเพราะฉะนั้นคนที่ถ้าเงินมันเริ่มอ่อนเนี่ยคนที่อยู่ข้างในเขาก็จะยิ่งอยากเอาเงินออกไป นะครับ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมว่าในข้างหน้าเนี่ยน่าจะมีความสำคัญมากๆธปท.ก็มีการพูดถึงนะครับเพราะฉะนั้นก็น่าจะเป็นมาตรการหนึ่งที่น่าจะเกิดขึ้นนะครับ
ค่ะอย่างวิธีการที่จะทำให้ flow ของเงินบาทออกไปได้อย่างที่ดร.กำพลบอกว่าคือปังเนี่ยนะคะจริงๆมีวิธีการไหนบ้างที่ถ้าสมมติในมุมนักเศรษฐศาสตร์อยากจะแนะนำนะคะผู้กำหนดนโยบาย
คือตอนนี้เนี่ยถ้าเราดูเรื่องของ flow ของการลงทุนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
จริงๆเราก็ต้องคิดอะที่ว่าเฮ้ยเงินที่เราอยากจะให้ออกเนี่ยมันจะเป็นเงินประเภทไหน
อืม
ถูกไหมครับเงินที่อยากให้ออกจะเป็นเงินประเภท เงินลงทุนที่อยู่ในภาคธุรกิจจริงหรือเปล่าที่เราเรียกว่า
ค่ะ
Thailand Direct Investment
อือฮึ
นะครับซึ่งถ้าดูจากตอนนี้ผมคิดว่าเราอาจจะไม่ได้อยากให้เงินก้อนนี้ออกไปเท่าไหร่นะเพราะอยากจะให้เน้นเรื่องการลงทุนในประเทศนะครับเพราะเราก็ทราบดีว่าการลงทุนในบ้านเราเนี่ยมันโตช้ามาเป็นทศวรรษแล้วนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมว่า ถ้าเราจะโฟกัสได้จริงๆก็คือเงินประเภทการลงทุนใน portfolio พวกนี้นะครับกลุ่มนี้ผมว่าณถ้าออกไปเพื่อหาผลตอบแทนที่สูงขึ้น นะครับแน่นอนมันมีความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ
อืม ค่ะ
high risk high return แต่ว่า
อะฮะ
ณจุดนี้เนี่ยถ้าเราไม่ทำอะไรตรงนี้เลยเนี่ย เราก็จะเป็นปัญหาเงินบาทแข็งเรื้อรังอยู่อย่างเงี้ย
อืมๆค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นผมยังคิดว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยเรื่องของการเปิดให้เงินมันออกไป
อืม
นะครับเปิดในสเกลใหญ่นะครับไม่ใช่ค่อยๆเปิดเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นจุดที่ เป็นเรื่องค่อนข้างสำคัญในระยะข้างหน้าครับ
ค่ะทีนี้ถ้าพูดถึงเศรษฐกิจในช่วงไตรมาส 3 นะคะซึ่งก็สอดคล้องกับที่เราเห็นกันคือตัวเลขติดลบน้อยลงคือดีขึ้นนั่นเองนะคะมองว่าความจำเป็นของมาตรการสำหรับการผ่อนคลายเพิ่มเติมจากฝั่งนโยบายการเงินยังมีไหมคะหรือควรจะเป็นมาตรการแบบไหนเฉพาะเจาะจงขึ้นควรจะเป็นกลุ่มไหนที่ตอนนี้อาจจะได้รับผลกระทบหนักแล้วก็ฟื้นตัวได้ยากจากโควิด -19 หรือเปล่า
ครับก็เราประเมินนะครับมองภาพย้อนกลับไปในช่วง 8-9 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
มาตรการของธปท.เนี่ยนะครับหรือของกระทรวงการคลังเองก็ตามเนี่ยช่วงแรกๆของวิกฤตโควิดเนี่ยจะเป็นมาตรการแบบเร็วและแรงนะครับเน้นให้ทุกคนได้รับความช่วยเหลือ
อืม อืม
นะครับมาตรการการเงินเนี่ยทำทั้งมาตรการแบบปกติเช่นการลดดอกเบี้ยนะครับหรือมาตรการที่ ไม่ปกตินะครับก็คือเป็นใช้ศัพท์เทคนิคหน่อยคือ
อืม
unconventional measures เนี่ยนะครับเรื่อง
ค่ะ
soft loan เรื่องอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งถ้าเราแยก2ประเภทของมาตรการการเงินเนี่ยนะครับถ้าเราดูเหตุการณ์วันนี้เนี่ย การที่เราเห็นเศรษฐกิจในบ้านเราเองเนี่ยผ่านจุดต่ำสุดนะครับการที่เราเห็นว่ามีโอกาสวัคซีนกำลังจะมาเนี่ยผมคิดว่าความเสี่ยงด้านต่ำ
ค่ะ
นะครับพวก worst case scenario ทั้งหลายเนี่ย
อืม
โอกาสที่จะเกิดมันเริ่มน้อยลง นะครับเพราะฉะนั้นในระยะข้างหน้าเนี่ยสิ่งที่ EIC ประเมินก็คือว่า เราคิดว่า มาตรการที่เกี่ยวกับเรื่องของ unconventional เนี่ย
ค่ะ
นะครับน่าจะมีโอกาสเกิดขึ้นน้อยลงแล้ว
อือฮึ
นะครับพวก QE หรือว่าพวก yield curve control พวกนี้นะครับถ้าไม่ได้มี double dip เกิดขึ้นในเศรษฐกิจโลกเศรษฐกิจไทยจริงๆเนี่ย โอกาสที่จะมีการทำนโยบายพวกนี้น่าจะน้อยลงนะครับ
ค่ะ
ส่วนนโยบายทั่วๆไปนะครับอย่างเรื่องของ conventional เนี่ยนะครับ คือเรื่องดอกเบี้ยนะครับอย่างที่ทราบกันตอนนี้ดอกเบี้ยเนี่ยต่ำที่สุดในประวัติศาสตร์แล้ว
ค่ะ
นะครับแล้วถ้าเราดูเนี่ยในดอกเบี้ยในตลาดเงินอื่นๆเนี่ยนะครับก็ลงมาตามกันหมดแล้วนะครับดอกเบี้ยพันธบัตรอะไรพวกนี้นะครับอัตราผลตอบแทนพันธบัตรพวกนี้ก็ลงมา
อืมๆ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นถามว่า ในระยะข้างหน้าเนี่ยกนง.จะลงดอกเบี้ยต่อเนื่อง
อืม
อีกไหมเนี่ยผมคิดว่าโอกาสน้อยมากๆนะครับกนง.น่าจะอยากเก็บกระสุนไว้มากกว่าใช้ในยามจำเป็น
ค่ะ
นะครับ
อือฮึ
แต่สิ่งที่จะผ่อนคลายได้ในระยะข้างหน้าเนี่ยเราประเมิน อยู่3ด้านใหญ่ๆนะครับอันแรกเลยเนี่ยก็คือเรื่องของการปรับโครงสร้างหนี้นะครับซึ่งเราเห็น
ค่ะ อือฮึ
ทางธปท.เนี่ยทำเรื่องนี้มาเป็นระยะระยะอยู่แล้วนะครับแล้วระยะข้างหน้าเนี่ยผมเชื่อว่าก็จะ
ค่ะ
active ต่อเนื่องนะครับเพราะว่าเราเห็นว่าผลกระทบของโควิดเนี่ยมันเป็นเรื่องของระยะยาวนะครับการฟื้นตัวไม่ทั่วถึงเนี่ยเพราะฉะนั้นการปรับโครงสร้างหนี้ให้กับภาคธุรกิจที่เขามีความจำเป็นต้องได้รับความช่วยเหลือเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่น่าจะเป็นโฟกัสอันที่
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
1นะครับอันที่2ก็คือเรื่องของสภาพคล่อง
อือฮึ
นะครับเราเห็นแล้วว่าสภาพคล่องในบ้านเราตอนนี้จริงๆถ้าเราไปดูพวก money supply พวกนี้นะครับปริมาณเงินมันเพิ่มขึ้นมาตลอด
ค่ะ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นสภาพคล่องในระบบเนี่ย เพียงพอนะครับเยอะด้วยจริงแล้วนะครับเพียงแต่ว่าการกระจายตัวของมันเนี่ยมันอาจจะยังไม่ทั่วถึงนัก
ค่ะ อืม
นะครับผมคิดว่า ก่อนหน้านี้เนี่ยธปท.ก็อาจจะพยายามที่จะทำเรื่องของการกระจายสภาพคล่องให้มันไปสู่ ภาคส่วนที่เขาต้องการจริงๆอย่างเรื่อง soft loan พวกนี้นะครับเพียงแต่ว่าเงื่อนไขในเรื่องของ
ค่ะ
soft loan เนี่ยก็อาจจะยังเป็นเงื่อนไขที่ค่อนข้างตึงนะครับหรือว่าเป็นเงื่อนไขที่อาจจะยังไม่ได้ทำให้มี
อือฮึ อืม
การเข้ามาร่วมใช้เนี่ยได้มากนักนะครับเพราะฉะนั้นระยะข้างหน้าเนี่ยการผ่อนคลายเงื่อนไขเหล่านี้นะครับซึ่งเราเพิ่งเห็นข่าวเมื่อสักวันสองวันเนี่ยอันนี้ก็น่าจะมีบทบาทมากขึ้น
อืมค่ะ
นะครับ ส่วนประเด็นสุดท้ายนะครับมาตรการที่ธปท.น่าจะให้ความสำคัญเนี่ยก็คือเรื่องของการ จัดการหนี้เสีย
อืม
นะครับแน่นอนสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเราเห็นว่าเศรษฐกิจติดลบนะครับปีนี้
ค่ะ
6-7% เนี่ยสิ่งที่ตามมาในระยะข้างหน้าเนี่ยมันก็คือเรื่อง
อือฮึ
NPL นะครับเพราะฉะนั้น การจัดการเรื่องหนี้เสียนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ asset management company หรือว่า asset warehousing เนี่ยนะครับที่จะช่วยทำให้มีประสิทธิภาพในการจัดการหนี้เหล่านี้ได้ดีขึ้นเนี่ย ว่าเป็นอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่ธปท.จะให้ความสำคัญในระยะข้างหน้า
อืม ค่ะ ทิ้งท้ายนะคะพอดีมีคนดูถามมาทาง YouTube นะคะดร.กำพลบอกว่าแบงก์ชาติเนี่ยเขาเหลือเงินสำรองมากน้อยแค่ไหนเพียงพอหรือเปล่ากับการรองรับกับวิกฤตที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะในมุมของนักเศรษฐศาสตร์ประเมินยังไงบ้าง
อ๋อครับคือเงินสำรองระหว่างประเทศเนี่ยต้องเรียนว่า เนื่องจากที่เราใช้ นโยบายอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยนะครับ ที่เป็นแบบ manage float แล้วนะครับคือลอยตัวแล้วไม่ได้เป็นแบบคงที่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นความจำเป็นในการที่เราต้องมี
อืม ค่ะ
reserve นะครับเงินทุนสำรองระหว่างประเทศเนี่ยเพื่อจะเอาไว้ ปกป้องเงินบาทให้มันอยู่ค่าใดค่าหนึ่งเนี่ย
อือฮึ
มันลดน้อยลงเยอะแล้ว นะครับหรือแต่ถ้าเราไปดูเงินสำรองจริงๆของเราทุกวันนี้ก็เยอะมากนะครับเราเป็นประเทศหนึ่งที่มีเงินทุนสำรองต่อ
ค่ะ
GDP เนี่ยสูงมาก
ค่ะ
นะครับเพราะว่าทุกวันนี้ก็ที่ทราบกันนะครับเงินก็ไหลเข้ามานะครับ
อืมอืม
ในแง่ของดุลบัญชีเดินสะพัดเนี่ยก็เกินอยู่ทุกเดือนนะครับแล้วจริงๆก็อย่างที่แบงก์ชาติบอกเมื่อวานนะครับว่า แบงก์ชาติมีการเข้ามาดูแลเงินบาทมีการเข้าไปซื้อเงินสกุลต่างประเทศเนี่ยมันก็มากองอยู่ที่
ค่ะ
reserve ด้วย
ใช่
ครับ
ทีนี้ถามในมุมของคนที่อยู่ในแวดวงเศรษฐกิจธุรกิจนะคะหรือประชาชนทั่วไปก็ได้นะคะอาจจะตั้งคำถามเยอะนะคะเราได้ยินกันมานานแล้วเรื่องของดุลบัญชีที่เกินดุลเนี่ยนะคะคำถามคือแบงก์ชาติบ้านเรา conservative เกินไปหรือเปล่าคะดร.กำพลทำให้เราเองเนี่ยหนึ่งก็คือเรื่องของ safeguard เนี่ยนะคะหรือว่าเกราะป้องกันเราแน่นหนามากแต่ในแง่ของสภาพคล่องเองนะคะหรือว่าการดูแลในแง่ของเศรษฐกิจเองเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เห็นผลชัดเจนจากการพยายามที่จะดูแลเรื่องของเงินสำรองเอ่ยดุลบัญชีเดินสะพัดเอ่ยในมุมของนักเศรษฐศาสตร์ประเมินยังไงคะ
Conservative ไปหรือเปล่าเนี่ยนะครับผมคิดว่าอันนี้ก็เป็นประเด็นที่ ถ้าเราคุยกันเร็วๆตอนนี้นะครับ ในเรื่องของ เงินที่จะออกไปนอกประเทศเนี่ย นะครับอย่างเช่นเงินลงทุนที่เราคุยกันเมื่อสักครู่เนี่ย นะครับผมคิดว่าอันนี้ก็อาจจะถ้าจะมองมุมนี้นะครับก็คือเราอาจจะยังมีความ ไม่สะดวกนักในการเอาเงินออกไปนะครับซึ่งอาจจะตีความมันว่า
อืม ค่ะ
ก็ถ้ามองในแง่ของความ conservative ก็คือว่าโอเคเราปล่อยให้เงินเข้ามานะครับแต่ไอ้ขาออกเนี่ยเราไม่ค่อยเปิดประตูให้ออกเท่าไหร่
อืมอืม
นะครับผมว่าประเด็นนี้เป็นประเด็นที่ถ้าจะมองว่า conservative มาโดยตลอดเนี่ยใช่นะครับแล้วในระยะข้างหน้าเนี่ยความจำเป็นที่จะต้องลดความ
อืม
conservative ตรงนี้ลงเนี่ย ผมว่าเป็นเรื่องที่จำเป็นมากๆนะครับไม่งั้นเราจะมีปัญหาเรื่องแข็งค่าเงินการแข็งค่าของเงินบาทแบบเรื้อรังอย่างเงี้ยอยู่เรื่อยๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้ามองประเด็นอื่นเรื่องของความ conservative ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ ดูแลสภาพเศรษฐกิจ
อืม
ดูแลเรื่องของความมีเสถียรภาพของระบบสถาบันการเงินเนี่ยผมคิดว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ดีนะครับเพราะว่าเราต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าวิกฤตรอบนี้เนี่ยที่
ค่ะ อืม
รุนแรงมากๆจากโควิด -19 ทั้งที่เราต้องปิดประเทศนะครับปิดสวิตช์เครื่องจักรนักท่องเที่ยวต่างประเทศเนี่ยซึ่งประมาณสัก 12% ของ GDP เนี่ย
ค่ะ
แต่ว่าวิกฤตมันไม่ได้ลุกลามไปสู่ภาคการเงินซึ่งถ้าไปถึงตรงนั้นแล้วเนี่ยมันจะยิ่งใหญ่ไปกว่านี้อีกนะครับผลกระทบเนี่ย
อืม อือฮึอือฮึค่ะ
มันเป็นเพราะว่าธนาคารพาณิชย์ในระบบของเราเนี่ยมีความแข็งแกร่ง นะครับ
ค่ะ
ความแข็งแกร่งนี้ก็เกิดจากการสะสมมาโดยตลอดนะครับตั้งแต่ปี 40 เนี่ยเราเจ็บหนักมากเราเรียนรู้มาเนี่ยนะครับเราต้องระวังตัวเนี่ย
ค่ะ
ความ conservative ตรงนี้เป็นตัวที่ทำให้ผมคิดว่าวิกฤตรอบนี้เลยไม่ได้กระจายแบบรุนแรงไปมากกว่านี้
อืมอืม
ครับ
ค่ะอีกคำถามทิ้งท้ายแล้วกันนะคะพอดีมีคนถามมาทาง YouTube อีกคนหนึ่งนะคะว่าการดูแลค่าเงินบาทนะคะที่บอกว่าจะมีมาตรการเพิ่มเติมออกมาจะเป็นยาเบาหรือยาแรงจะส่งผลต่อภาพของตลาดเงินตลาดทุนไหมคะ
คือแน่นอนถ้ามันเป็นยาเบาเนี่ยนะครับผลกระทบมันไม่เยอะเนี่ยนะครับผมว่าตลาดก็จะ
อืม
react เป็นลักษณะที่แบบว่าเฮ้ยมัน อาจจะไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ถ้าเรายิงยาเบา
อืม
ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยนะครับมันก็จะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะดื้อยาตลาดก็จะดื้อยา
อืมค่ะ
ถูกไหมครับ response ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะเวลาที่แบงก์ชาติออกมาพูดเรื่องพวกนี้นะครับ
ค่ะ
response ของตลาดก็อาจจะไม่ได้ตื่นเต้น นะครับแต่ถ้าเป็นยาแรงผมว่ามี impact นะครับเพราะฉะนั้นก็ ถ้าเราประเมินเนี่ยนะครับเราคิดว่าอย่างที่คุยกันเมื่อสักครู่นะครับว่าเวลาที่จะทำอะไรเนี่ยผมคิดว่า ทำให้มันตูมให้มันปังไปเนี่ยน่าจะมี impact กับตลาดมากกว่า
อืมอืมค่ะ
นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย
ค่ะ
นะครับก็ต้องยอมรับว่าทุกมาตรการเนี่ยมีทั้ง benefit และมีทั้ง cost นะฮะ
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าก็เราก็คงต้องดูนะครับก็เข้าใจทางแบงก์ชาติเหมือนกันว่า มันไม่ใช่ว่าเฮ้ยทำอย่างนี้แล้วเอาเงินบาทอ่อนให้ได้เนี่ยมันอ่อนแค่ไหนอ่อนนานแค่ไหนอันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องประเมินกันเหมือนกัน
ค่ะ
ครับ
ได้ค่ะวันนี้ขอบคุณมากค่ะดร.กำพลค่ะมีโอกาสพูดคุยกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ